สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรครับ วันนี้เกษตรกรอนอัวก็ จะพามาชมนะครับ โรงเรือนนะครับที่มุงด้วยสแลน 50% นะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ น่าจะเป็นวันที่ 29 แล้ว29 28 29 นะครับ ฝนตกทั้งคืนหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปนะครับเราจะมาดูว่าแปลงผักที่ลงไว้ปลูกไว้นะครับ ผักสลัดเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ โรงเรือนนี้ก็มุงด้วยสแลน 50% ครับสีดำนะครับแคร่ก็มี2แบบนะครับแบบยกสูงเลยนะครับแล้วก็แบบ ใช้อิฐบล็อก เรียงแล้วก็วางบนอิฐบล็อกแคร่ข้างล่างตรงนี้นะครับมี2ระดับ ก็มาดูว่าจะมีความเสียหายยังไงไหมนะครับก็ไปดูแคร่ข้างบนกันก่อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับฝนตกลงมาก็มีหนักบ้างแรง เบาบ้างแรงบ้างสลับกันไปนะครับ บางจุดนะครับบางจุดก็ ฝนหยดนะครับจากสแลนลงมาก็ เป็นหลุม นิดๆนะครับไม่ถือว่าได้เสียหายอะไรนะครับส่วนข้างล่างตรงนี้ก็ โอเคยังใช้ได้นะครับไม่มีความเสียหายไม่อะไรนะครับแต่ก็กลัว ผักจะสำลักน้ำนะครับก็เพิ่งลงได้วัน2วันเองนะครับก็กลัวเขาจะสำลักน้ำ นะครับ ก็ถือว่า ลดแรงกระแทกนะครับจากฝน ได้ดีพอสมควรนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับก็มีความพอใจ ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าจะถามว่าทำไมไม่มุงด้วยพลาสติกเลย นะครับช่วงนี้นะครับ แดดนะครับแดดทุกพื้นที่แดดแรงมากนะครับแดดแรงมากถึง มุงพลาสติกยังไงก็ต้องใช้สแลนช่วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็ ด้วยงบประมาณนะครับสแลน2หลังนี้ก็ เกือบ10,000 บาทนะครับที่ใช้ มามุงบน โรงเรือนนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ โรงเรือนยังไม่ได้ยึด หมุดพุตติ้งนะครับยังไม่ได้ยึดดีถ้ามีลมกระโชกลมแรงมาเนี่ย กลัวเขาจะ พังเสียหายก่อนนะครับยังไม่ได้ยึดดีก็เลยใช้สแลนนะครับก่อนนะครับก็มีลมกระแทกมีลมอะไรมาปกตินะครับก็ ไม่ได้รับความเสียหายอะไรมากมายไม่มีนะครับก็ ยังโอเคอยู่ นะครับก็ พามาชมพามาดูครับเดี๋ยวจะได้อัปเดตเรื่อยๆให้พี่น้องเพื่อนเกษตรกรได้รับดูรับชมกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ